บางคนตอนนี้อาจจะเริ่มไลฟ์แล้วแต่ว่าเอ้ยยอดมันยังไม่มา มีคนดูแต่ไม่มีคนซื้อหรือบางทีไม่มีคนดูเลยจะทำยังไงให้พัฒนาไลฟ์ให้มันดีขึ้นเนี่ยมีฟีเจอร์หรือมีอะไรที่ทำให้ปรับปรุงตรงนี้ได้ไหมครับ
มีทางลัดอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพัฒนาให้ไลฟ์ของเราเนี่ยปังมากยิ่งขึ้น มันมีเครื่องมือครับที่ระบบหลังบ้านของ TikTok เราสามารถที่จะเข้าไปเรียกว่า spy กลุ่มช่อง หรือว่ากลุ่มแบรนด์ที่เขาสามารถทำไลฟ์เนี่ยให้ปังได้ เขาจะมีการจัดอันดับไลฟ์ครับ แล้วก็ดึงเอาเขาเรียกว่า performance live ที่แบบขายดีๆ คนดูเยอะๆ engage เยอะๆเนี่ยเอามาจัดเรียงแล้วก็เอามาเรียงลำดับให้เราเห็น ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าร้านไหนปังในเดือนที่ผ่านมาแล้วกันครับ เราก็แค่ฟิลเตอร์กลับไปดูในช่วงเวลานั้น แล้วก็เขาจะจัดอันดับมาเลยว่าในหมวดหมู่ไหน แต่ละหมวดหมู่เนี่ยครับร้านไหนช่องไหนที่ขายปังที่สุด เราก็แค่เข้าไปดูครับว่าเขามีการจัดมุมยังไง มี mood and tone ในการทำไลฟ์ยังไง มีการเชียร์ มีการทำ activity อะไรระหว่างไลฟ์ทำให้เขาสามารถสร้างยอดขายได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เรียกง่ายๆว่าไป spy เสร็จปุ๊บ เราก็เอามา develop เป็นเวอร์ชันของเรา วิธีการเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้ครับ ก็ให้กดไปที่เมนูของรายงานข้อมูลครับ แล้วก็ไปที่การจัดอันดับไลฟ์เราก็จะเห็นว่าฝั่งขวามือเนี่ยก็จะมีการฟิลเตอร์ดูตามช่วงระยะเวลาวันที่ที่เราอยากดู แล้วตรงกลางเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกหมวดหมู่ครับที่ตรงกับสินค้าของเราเนี่ยเพื่อดูว่าใครที่ขายดีมากที่สุดในหมวดหมู่นี้ แล้วเราก็จะดูว่าใครที่เป็นอันดับหนึ่งในเดือนที่ผ่านมา เรียกง่ายๆ เราเข้าไปกดดูได้เลยครับว่ามันมีfootage มีช่วงไหนที่แบบเขามี activity ที่น่าสนใจ เราก็สามารถไปเอาร้านหรือว่าช่องที่ไลฟ์แล้วปังเนี่ยนะครับมาเป็นแบบอย่างที่เราจะไลฟ์ได้เหมือนกัน ทางลัดที่สุดนะครับก็คือการเข้าไปใช้ฟังก์ชันนี้แหละ จริง ๆ แล้วเป็นฟังก์ชันที่ไม่ลับ แต่ว่าพวกเราทุกคนกำลังทำให้มันดูเหมือนเป็นฟังก์ชันลับ เพราะว่าเราไม่ค่อยเข้าไปใช้กันครับ ใครที่อยากจะพัฒนาให้ไลฟ์ปังไวๆนะครับไม่อยากให้พลาดฟังก์ชันนี้นะครับ